สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านแฝดนนทบุรีให้ชมนะคะ บ้านศิวารัตน์เก้าค่ะทุกท่าน ซึ่งหลังนี้นะคะมีความพิเศษด้วยค่ะทุกท่าน มีหนึ่งห้องนอนใหญ่ชั้นล่าง ให้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ อยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ นอกจากมีความพิเศษมีห้องนอนชั้นล่างแล้วนะคะ ยังไม่พอค่ะทุกท่านหลังนี้นะคะ ถ้าดูจากรูปภาพจะเห็นเนื้อที่เหลือเยอะด้านข้างนะคะ ให้ต่อเติมได้สบายเลยค่ะ จัดสวนญี่ปุ่นสบายๆ น่ารักไว้นั่งพักผ่อนชิลๆได้ด้วยนะคะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ สามที่จอดรถค่ะ ในราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้รวมโอนให้ด้วยค่ะ ค่าส่วนกลางเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตัวบ้านหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ หมู่บ้านศิวารัตน์เก้า เนื้อที่ขนาด สามสิบหก ตารางวา โซนห้องครัวนะคะ กว้างขวางค่ะทุกท่าน สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถนะคะ มีประตูเปิดออกไปข้างบ้านได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ห่างจากการไฟฟ้าบางบัวทองประมาณ สาม กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ภายในบ้านกว้างขวางค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ บ้านสภาพใหม่มากค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยก็เยอะ ทำเลดีด้วยนะคะ ราคาถูกค่ะ มีห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมระเบียงกว้างๆนะคะ ในโซนของชั้นบนนะคะทุกท่านแปลงนี้มีเพื่อนบ้านค่ะ อยู่กันอย่างสงบเลยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ทำเลดีๆ ตัวบ้านสวยมากค่ะ ห้องนอนนะคะ ตรงนี้สนใจนะคะ สามารถนัดดูบ้านกันได้ทุกวันเลยค่ะ ทางด้านผู้ขายมีบริการด้านสินเชื่อให้นะคะ เอกสารครบโอนไว ดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ